มาชมพระผงของขวัญของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ที่ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ จัดสร้างในวาระเป็นที่ระลึกบุญปะทายข้าวเปลือก สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ พระดีที่วัดจัดสร้างเอง เป็นดำริของหลวงปู่ศิลาโดยตรงนะครับ รุ่นนี้อธิษฐานจิตมาแล้ว สามวาระ วาระที่หนึ่งนี้หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับ วาระที่สองได้ปลุกเสกที่วัดอาวุธ ที่เป็นวัดของแม่ชีบุญเรือนนะครับ วาระที่สามปลุกเสกที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็คือวัดหลวงพ่อสดภาษีเจริญ ที่เป็นต้นตำรับพระผงของขวัญนะครับ แล้วก็ปลุกเสกอีกหลายวาระ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ มวลสารในการจัดสร้างรุ่นนี้ก็ได้มาจาก มวลสารจากพระธาตุพนม และมวลสารที่หลวงปู่ศิลาท่านให้เอามาใส่ในพระของขวัญรุ่นนี้นะครับ จำนวนการจัดสร้างประมาณ สองหมื่นห้าพัน องค์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระผงของขวัญ พิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กนะครับ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กไม่ใหญ่ พิมพ์คล้ายๆวัดปากน้ำ ด้านหลังมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีโค้ดเป็นยันอยู่ด้านบนนะครับ ตรงกลางมีคำว่าศิลา ก็คือชื่อของหลวงปู่นั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างจะมีหมายเลขกำกับ เป็นเลขไทย ทุกองค์นะครับจะมีหมายเลขกำกับเป็นเลขไทย ถือเป็นอีกรุ่นที่น่าบูชามากๆนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาทุกรุ่น ตอนนี้นะครับ ราคาขยับกันหมดแล้ว มีโอกาสเก็บรีบเก็บนะครับ ก่อนที่จะเช่าแพงกว่านี้ขอบคุณที่รับชม ช่องอวดของขลัง ชาแนล